หลังรัฐขู่ยกระดับการคุกคาม และ การ์ดอาชีวะบางกลุ่มถอนตัว ในที่สุดม็อบราษฎรก็มีตัวช่วย เมื่อครูฝึกรบพิเศษหัวใจประชาธิปไตยทนไม่ไหว ที่เห็นเด็กๆถูกกระทำ รั่น การ์ดรบพิเศษพร้อมเข้าแทนทำหน้าที่ ดูแลความปลอดภัย หากการ์ดอาชีวะถอนตัว เอาแล้วงานนี้ ได้สมน้ำสมเนื้อกันแล้ว หลังจากที่มีข่าวในไทยรัฐออนไลน์ว่า การ์ดอาชีวะถอนตัว โดยย้ำว่าม็อบกลุ่มราษฎร 25 พฤศจิกายนนี้ ไม่มีการ์ดอาชีวะสวมแมสและปลอกแขนคอยปะทะอยู่แนวหน้า ทางด้านอาชีวะกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งประกาศ ก่อตั้งอาชีวะพิทักษ์ประชาชน จะยืนอยู่เคียงข้างกับประชาชนนัดแถลงข่าววันพรุ่งนี้ ในโลกออนไลน์ต่างมีกระแสข่าวกันต่างๆนานาพร้อมทั้งแสวงหา ทางออกกับประเด็นดังกล่าว ในขณะที่รอฟังว่าอาชีวะพิทักษ์ประชาชนจะแถลงข่าวอย่างไร แต่ในที่สุด มีข่าวเล็กๆเกิดขึ้น เมื่อมีเพจของนิโคลาย ยาโนสกี้พูดถึงครูฝึกรบพิเศษท่านหนึ่ง ครูพราหมณ์พรหมจำปา โดยได้มีแคปชั่นว่าถ้าการ์ดอาชีวะถอนตัว การ์ดรบพิเศษจะเข้าแทน พราหมณ์พรหมจำปา เขาคือใครคนคนนี้ทำให้ต้องสืบเสาะสืบหาข้อมูล เพราะวันนี้ เด็กๆนักเรียนนิสิตนักศึกษา มามือเปล่า ถูกกระทำต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำแรงดันสูง ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาน้ำผสมสารเคมีล่าสุดถูกกระสุนจริง ทำให้แถวหน้าผู้ดูแลความปลอดภัยของ การชุมนุมเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเพจนิโคลาย ยาโนสกี้ได้โพสต์ว่า วันนี้ได้เยี่ยมชมเพจพราหมณ์พรหมจำปา ดาบตีครูฝึกหน่วยรบพิเศษค่ายนเรศวรอำเภอหัวหิน ประวัติผ่านการฝึกยาวเหยียด ได้อาร์มฉลามหน่วยซิลด้วย ตอนนี้ท่านออกมาทำกิจการส่วนตัว เปิดหลักสูตรบอดี้การ์ดยิงปืน ฝึกยุทธวิธีการต่อสู้ทุกรูปแบบ ท่านขออาสาเป็นการ์ดราษฎร เริ่มประกาศรับสมัครการ์ดอาสาที่ผ่านการฝึกรบพิเศษและชายฉกรรจ์ทั่วไป เพื่อปกป้องม็อบประชาชน โดยการต่อสู้แบบมือเปล่า ยุทธวิธีการถอยร่นการตั้งรับ การตีโต้จู่โจม อันเป็นโอกาสดีของน้องๆอาชีวะ และผู้สนใจทุกท่านที่จะเข้ารับการฝึกกับครูฝึกชั้นยอดคนนี้ และเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านทั้งตำรวจทหาร จะได้เข้าร่วมกับขบวนการปกป้องราษฎรกันมากทีเดียว ขอกราบน้ำใจครูฝึกดาบตำรวจพราหมณ์พรหมจำปามากครับ การที่มาครั้งนี้ระบบการ์ดคงเข้ารูปเข้ารอยเสียที เชื่อในฝีมือครูฝึกท่านนี้ว่าแน่จริง และมีจิตใจรักประชาธิปไตยมาตลอด ขอให้ความปรารถนาดีของครูที่ตั้งใจปกป้องและเชิดชูสถาบันประชาธิปไตยของชาติและประชาชนจงประสบผลสำเร็จนะครับ Blue Thunder November 21 2020 ปร.เสียดายไม่ qualify วงเล็บคุณนิโคลาย ยาโนสกี้ เพราะอายุเกินแกงแล้ว ฮ่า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  นั่นคือข้อความที่คุณนิโคลายได้โพสต์ หลังจากนั้นแอดมินเพจเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ก็เข้าไปดูไปสืบค้นว่าคนคนนี้คือใคร เจอหลายโพสต์ที่น่าสนใจรวมทั้งมีคนพูดถึง ดาบตำรวจพราหมณ์พรหมจำปาคนนี้ เผยความลับครูพราหมณ์สุดยอดหน่วยซิล ผู้เคยทำงานลับให้รัฐ ลั่นวิ่งทำสถิติให้ทหารใต้ เจออีกแคปชั่นหนึ่งของครูพราหมณ์บอกว่า กว่าผมจะมายืนจุดนี้ผ่านการตีการเผาหลอมจนแทบจำชื่อตัวเองไม่ได้มาแล้ว ผ่านมาได้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีค่ามากมาย จะมีคนใครเห็น มีใครยอมรับ ไม่เคยคิดจริงๆ แต่ว่ามันต้องจบให้ได้ จบมาแล้วงานที่รับใช้กับแผ่นดินก็อยู่เกินความคาดหมาย ทำไมผู้มีอำนาจเหนือกว่าเขาจึงใช้ผมอย่างเดียว ที่ผมรู้สึกได้คงเพราะเรียนมาเยอะมึงต้องทำได้ งานสีดำสีเทาสีขาวก็อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่เข้ามาอ่านจนจบ แต่อ่านแล้วไม่เข้าใจก็ขออภัย เพราะนี่คือสิ่งที่อยากให้เป็นเช่นนั้นครับ ลงชื่อพราหมณ์พรหมจำปา องค์กรบอดี้การ์ด Special Force มีความเห็นของแฟนเพจท่านหนึ่งบอกว่า ครูฝึกท่านนี้เป็นผู้มีความอดทนเหนือมนุษย์ ที่ วัดกันที่หัวใจผมเคยพบผู้คนมาตลอดชีวิตยืนยันไม่ได้ว่าเป็นสถิติที่สูงสุดแต่ผมขอท้าทุกท่านผู้รู้ทุกสายทุกอาชีพทุกรูปแบบทุกสถานะมาพิสูจน์กันว่าท่านนี้อยู่ยอดสุดไม่ได้อวยอะไร ดังนั้นท่านไม่ได้ให้เงินเดือนหรือผลประโยชน์ ครูพราหมณ์พรหมจำปา เกิดวันที่ 17 มิถุนายน 2502 ทำหน้าที่ปัจจุบัน เป็นธุรกิจเอกชนด้านการฝึกการป้องกันตัวและองค์กรรักษาความปลอดภัย วันนี้อาสามาเป็นกาดอาสาให้ราษฎร ย้ำอีกครั้งว่า เราทำหน้าที่ปกปักป้องกันดูแลความปลอดภัยเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไปข่มขู่คุกคามใคร หลังจากที่เรื่องราวของม็อบ 25 พฤศจิกายนจะไปที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ประยุทธ์จันทร์โอชาถึงกับทนไม่ไหวออกมาพูดมาแถลงข่าวเลยทีเดียวไปฟังกันครับ
จะมีการใช้มาตรา 112 ไหมคะ
ทำไม
ที่บอกว่าจะแถลง
ก็กฎหมายทุกฉบับเข้าใจครับว่ากฎหมายทุกฉบับภาษาไทย
มาตรา112
ภาษาไทยแปลภาษาไทยนี่ทุกฉบับ
หนึ่ง ก็คือรวม112 ด้วย
ทุกฉบับ
แต่ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า
ทุกฉบับทุกฉบับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการ เพราะเป็นความคิดเห็นจากภาคประชาชนจำนวนมากนะจำนวนมากทั้งประเทศที่เขารับไม่ได้ทำไมไม่ไปขยายความให้กับคนที่เขาทำความดีล่ะ นะมีคนไปสาดสีโน่นสีนี่แล้วเด็กนักเรียนมีประชาชนเขาต้องมาคอยลบไปล้างสีเนี่ยทำไมไม่พูดถึงคนเหล่านี้เขาบ้าง นะให้ความสำคัญกับคนที่ทำความ ไม่สงบเรียบร้อยทำความผิดละเมิดสถาบัน ผมว่าไม่ถูกอ่ะสื่อให้ความสำคัญอย่างนี้ไม่ถูก คนดีๆเขาทำตั้งเยอะตั้งแยะ นะมันควรจะต้องให้เขามาทำไหม ทำลายสิ่งของทางราชการ ละเมิดสถาบัน นะ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมคนหนึ่งอ่ะยอมรับไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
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 นอกจากนั้นยังมีแหล่งข่าวมีข้อมูลฝ่ายความมั่นคง ได้ส่งข่าวว่าฝ่ายความมั่นคงตรวจสอบพบความเคลื่อนไหวกรณีทหารแตงโมที่แปรพัก ผสมลงไปสนับสนุนม็อบราษฎรในลักษณะกาดอาสาคุ้มกัน โดยมีการติดตามเข้มข้นในทุกมาตรการวงเล็บเนื่องจากทหารกลุ่มนี้มีอาวุธยุทธวิธีที่หลายรูปแบบที่พร้อมเปิดทางให้ม็อบราษฎรเคลื่อนการชุมนุมสำเร็จได้ และพร้อมรับการปะทะ กรณีมีกลุ่มเสื้อเหลืองนอกเครื่องแบบยิงกระสุนจริงเช่นที่หน้ารัฐสภา ในการรับมือม็อบราษฎรบุกสำนักงานทรัพย์สิน 25 พฤศจิกายนนี้ ในขณะเดียวกันแดงอภิรักษ์คงสมพงษ์คงจะบัญชาการด้วยตัวเองอยู่ภายในนั้นในวันดังกล่าวร่วมกับทหารอีกกลุ่มหนึ่งด้วยด้านหน้าเป็นตำรวจชุดใหญ่ที่จะสลายม็อบ งานนี้เมื่อราษฎรยกระดับ ไปถึงสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ตีตรงจุดทุบตรงหัวใจแบบนี้ฝ่ายรัฐก็ยกระดับการคุกคาม ฝ่ายราษฎรก็ต้องยกระดับการป้องกันตัวเป็นเรื่องธรรมดา วันนี้ทั้งกาดอาชีวะพิทักษ์ประชาชนยังยืนยันว่า ยืนหยัดเคียงข้างประชาชนปกป้องดูแลรักษา ขณะเดียวกันกาดอาสา ของราษฎรวันนี้ยังคงเข้มข้นในการทำหน้าที่ ที่จะต้องดูแลปกปักรักษา สองแรงแข็งขันระหว่างกาดอาชีวะของอาชีวะพิทักษ์ประชาชน กับกาดราษฎร และวันนี้มีตัวช่วยตัวเสริม เมื่อ ครูฝึกรบพิเศษท่านนี้ ประกาศทนไม่ไหวพร้อมหนุนช่วย ราษฎร วันนี้สมน้ำสมเนื้อกันแล้ว และแน่นอน ปัญหาแก้ไขได้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญ เพียงแต่ที่สถาบันกษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ หลังรัฐขู่ยกระดับการคุกคามม็อบราษฎรก็มีตัวช่วยในที่สุด เมื่อครูฝึกรบพิเศษทนไม่ไหวที่เห็นเด็กๆถูกกระทำ ลั่นการ์ดรบพิเศษพร้อมเข้าแทนทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยหากกาดอาชีวะถอนตัว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญในการสถาปนาประชาธิปไตยสมัยใหม่ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ